ก็นี้มี ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ก็ จะบูชา ข้าวตอกพระร่วง ไปนะครับ ก็ข้าวตอกพระร่วงนั้นก็เป็น เกิดจากปัจจัยอันศักดิ์สิทธิ์นะของพระร่วงเจ้าที่โปรยข้าวตอก ข้าวตอกข้าวสารนั้นบนลานวัด ก็เกิดเป็นหินเป็นลูกเป็นก้อนนะครับแต่มากก็จะเป็นรูปก้อนสี่เหลี่ยม นะครับซึ่งอายุก็ตอนนี้ก็หลายร้อยปีแล้ว จน หินจนดินก้อนเหล่านั้นน่ะตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าได้กลายสภาพ นะเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้แม่เหล็กนะครับ อันนี้แม่เหล็กนะครับ ดูติดนะครับ จากหินกลายเป็นเหล็กนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ ก็พุทธคุณ จากสิทธิ์จากสิทธิ์นี้เขาบอกว่าปลุกเสกไม่ต้องปลุกเสกนะครับ เพราะว่าได้ปลุกเสกจากวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของ พระร่วงเจ้าแล้วนะครับ แต่ว่าท่านไหนที่ไหว้พระสวดมนต์ พกติดตัวไปวัดไปวาไปทำบุญที่ไหนครอบเขาก็จะมีพุทธคุณเพิ่มขึ้น นะเจริญในโภคทรัพย์ ปกป้องป้องกันคุ้มครองภัยต่างๆ ได้ลีนักแล นะครับผมและเวลาที่แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับนะครับ ฝนกับน้ำมะนาว นะครับฝนกับน้ำมะนาวทาที่แมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับถอนพิษแก้พิษได้ นะครับ นะครับเห็นไหมครับดูดติดนะครับ หินกลายเป็นเหล็กไปแล้วครับเนี่ย นะครับ นะครับ โอเคนะครับ